ผู้คนส่วนใหญ่จะจมอยู่กับความฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความคาดหวังที่มากมาย ทุกอย่างดูเหมือนจะต้องรีบคิด ต้องตัดสินใจ ต้องแก้ปัญหา จนสุดท้ายจิตใจไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน และเหนื่อยล้าเรื้อรังทางอารมณ์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะไม่มีระบบจัดการกับความคิด วันนี้เราจะมาพูดถึงบทความของ เอาชนะความฟุ้งซ่านด้วยแนวคิดที่มีระบบกันครับ การที่เราฟุ้งซ่านไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ หรือไม่มีสมาธิ แต่เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้คนส่วนใหญ่ไม่มีกรอบแนวคิดที่ชัดเจน พวกเขาก็จะถูกความคิดที่ไม่จบไม่สิ้น ลากออกไปนอกทิศทางอยู่เสมอ การจัดการกับความฟุ้งซ่านได้ จึงไม่ใช่เรื่องของการพยายามหยุดคิดไปเลย แต่คือการคิดให้เป็นระบบ และนี่คือสิ่งที่ผู้คนมักจะมองข้าม คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนเราถึงชอบเช็คมือถือ และถ่ายหน้าจอได้ตลอดเวลา เพราะสมองชอบการตอบสนองที่เร็ว ชอบความรู้สึกที่ทำอะไรได้อยู่ตลอดเวลา บางครั้ง การคิดวนไปมากับเรื่องที่ยังไม่ได้เกิด ความรู้สึกกลัวพลาดข้อมูลที่อยากรู้เป็นประจำ นั่นทำให้พวกเขาอยู่กับปัจจุบันได้น้อยลงแบบไม่รู้ตัว การไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร เพื่ออะไร พวกเขาจะถูกความคิดเล็กๆน้อยๆ มาเบี่ยงเบนได้ตลอดเวลา การมีแนวคิดอย่างเป็นระบบ คือการมีโครงสร้างความคิดที่แน่นอน เวลาที่เจอปัญหา หรือรู้สึกวุ่นวายใจ แทนที่จะปล่อยสมองให้ลอยไปกับอารมณ์ เรากลับนำความคิดพวกนั้นมาสู่กระบวนการที่มีกรอบ มีลำดับ มีการประเมินอย่างเป็นขั้นตอน คนที่มีความคิดเป็นระบบจะไม่หลงทางง่าย เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ควรลงมือทำ และเมื่อไหร่ควรปล่อยวาง ถ้าวันนี้เรารู้สึกเครียด ให้ลองถามตัวเองว่า ปัญหานี้ฉันแก้ได้ไหม ถ้าแก้ได้วางแผนแล้วเริ่มจัดการกับปัญหานั้น แต่ถ้าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เลย การยอมรับคือการเอาชนะความฟุ้งซ่านเวลานั้นได้ดี ดีกว่าการคิดวนไปมาแล้วหาทางแก้ไขไม่ได้สักที การวางโครงสร้างให้กับความคิดตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และใช้งานได้จริง การวิเคราะห์ก่อนจะตัดสินใจ หรือลงมือทำอะไร ให้หยุดคิดแล้วแยกแยะว่า นี่คือปัญหาจริง หรือแค่ความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกหงุดหงิดที่เพื่อนร่วมทีมไม่ตอบแชทมาหลายชั่วโมง หยุดคิดก่อนและถามตัวเองว่า นี่เป็นปัญหาจริงหรือถูกเมินกันแน่ เมื่อคุณเลือกที่จะวิเคราะห์ก่อนที่จะฟุ้งซ่าน จะพบว่า เพื่อนคนนั้นอาจจะติดประชุมหรือยุ่งอยู่ งานยังไม่ถึงเวลาที่ต้องรายงานหัวหน้า เมื่อคุณรู้แล้วว่าความหงุดหงิดนี้ คุณได้คิดฟุ้งซ่านไปก่อน นั่นไม่ใช่เหตุการณ์จริง สรุปได้ว่าความฟุ้งซ่านเกิดจากความรู้สึก ไม่ใช่ปัญหาจริง ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนเมื่อคุณพบปัญหานั้นแล้ว คุณจะลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จะทำอะไร เมื่อไหร่ และทำอย่างไร เวลางานไม่ก้าวหน้า แต่บางทีอาจจะหงุดหงิดไปก่อน เป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า คุณไม่ได้วางแผนที่ชัดเจนเอาไว้ พอมีแผนที่วางไว้แล้ว สมองจะรับรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง จึงไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นให้ยุ่งยาก หากมีบางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เลย การละวางจากความคิดเหล่านั้นได้ เป็นการฝึกปล่อยวาง ไม่ใช่การหนีปัญหา ปล่อยวางจากการคิดวนไปมา ปล่อยวางจากการคาดหวังของคนอื่น เพราะการเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ไม่เกิดประโยชน์ และมันจะกลายเป็นความฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งที่ความคิดแทรกเข้ามาตอนที่ใจไม่นิ่งพอ ความคิดนั้นจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มากกว่าความเป็นจริง คิดไปเองว่าไม่มีทางสำเร็จ อย่าเชื่อความคิดตัวเองในเวลาที่ใจไม่นิ่งพอ คนที่ฝึกสติเป็นประจำจะรู้ว่า ทุกความคิดของเราบางครั้งไม่ใช่ความจริง มันแค่ผ่านมาแล้วผ่านไป ถ้าเราไม่ไปยึดมันไว้ การฝึกวินัยเล็กๆให้สมองเชื่อมโยงกับจิตใจ คุณจะจัดเวลาในการตื่นนอน อ่านหนังสือวันละนิด ล้วนเป็นการฝึกจิตให้อยู่ในกรอบ ซึ่งช่วยลดความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดี เพราะสมองมนุษย์เราคาดเดาเก่ง ถ้าเราทำให้ชีวิตเป็นระบบ สมองจะคลายความกังวล และไม่ต้องไปฟุ้งซ่านกับเรื่องมากมายได้ตลอดเวลา วินัยเล็กๆจะกลายเป็นรากฐานของจิตใจที่มั่นคง หากปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆ โดยไม่มีวิธีจัดการมันเลย มันจะสะสมกลายเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ เหนื่อยล้าทางความรู้สึก และดึงพลังชีวิตเราออกไปโดยไม่รู้ตัว คุณรู้ว่าทุกวันควรมีเวลาจัดการทางความคิด เหมือนกับการจัดโต๊ะทำงาน เคลียร์สิ่งที่ไม่จำเป็นออก วางสิ่งสำคัญไว้ตรงหน้า และทิ้งสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทิ้งไป การเอาชนะความฟุ้งซ่านไม่ใช่เรื่องของการหยุดคิด แต่คือการจัดระเบียบความคิดให้เป็นระบบ แนวคิดอย่างมีระบบไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด แต่คือการมีกรอบ มีเป้าหมาย และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำต่อ เมื่อไหร่ควรหยุด ยิ่งคุณเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งจัดการกับความคิดได้ดีเท่าไหร่ ชีวิตก็นิ่ง มีสมาธิควบคุมอยู่ภายในจิตใจ มั่นคงกับพลังงานที่มีอยู่ เพื่อเดินหน้าทำตามเป้าหมายได้โดยไร้ความกังวล และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนดูนิ่งๆ แท้จริงแล้วพวกเขาแกร่งที่สุดในสนามชีวิต ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ วันนี้ก็จบไปแล้วบทความของ เอาชนะความฟุ้งซ่านด้วยแนวคิดที่มีระบบ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า Dominant Mindset สวัสดีครับ